ครับ อันนี้ผม driver ผมลง ASIO4ALL เดี๋ยวผมจะได้ลงแผ่น CD ให้นะครับ มันจะช่วยให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์กับคอมพิวเตอร์ได้ smooth มากขึ้นนะครับ นี่ผมลองเปลี่ยนมาเล่นนะ smooth เลยครับ ไม่หน่วงเลยครับผม นิดเดียวรู้สึกนิดเดียว เดี๋ยวผมลองเล่นอีกทีนึงนะครับ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพลงหน่อย เดี๋ยวลองเพลงนี้ครับ Still Got the Blues จะกด Record เตรียมอัดครับ โอเค ลื่นไหลเลยครับ ลองฟังนะครับ เพลงให้ฟัง โอเค ASIO work มากครับผม สุดยอด